อยู่ห่างกันนาเมืองน้องคายที่ฝั่งแม่โขงสาวสวยแต่ใจไม่มั่นคง เหมือนน้ำโขงได้ลงเสาะกับสวนยา บุญน้อยหนึ่งเพื่อเจ้าไม่เชื่อน้ำคำ คนเมืองน้ำดำจนหรือไรไม่ปรารถนา ขออวยพรให้จนสู่ประตูวิวา ส่วนที่กันน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำเปล่า เข้าพี่นาไม่สาส่วนพี่ไปที่จะต้องแถวของยาพานวันไรเมือนเปิดเปิดรอดอกแฟนวันไรแสนเปิดเปิดไว้เพื่อเจ้าลึกคนเศร้ากาและที่ลำเปล่ามันปวดลาวเรือที่มาน้ำค่ายเถื่อนี่แสนที่ซ้ำสังลา ลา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 แล้วลา คนเคยรักกันเคยจำนันเสียงออดอ่อนหูระบายความทุกข์กับเรา ว่ามันว่ามันนักร้องกันนั่นร้องแบบนี้ เฮ้ยอันนี้ไปหาบัวกันมันมันคืดจังไดวะนี่ ร้องเพลง หลงซีนหมดแหละเนาะ
อยู่แบบนี้อยู่แบบนี้มันขึ้นสวรรค์เด้
บ่เชื่อผู้สังหารยันจะได้จำบ่ได้เดี๋ยวนี้ว่าน้องไข่
เฮ้ย
เมื่อหัวใจรักนางมาโปนไฟฝันต้องการหน้าบนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญชีวี เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันไปปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเอ๋ยเมืองสี่แควนรักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมอยที่แค่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ไปขอทันที กราบสวัสดีนะครับพี่น้องบ้านเฮาสุขุมสุขคนเนาะนะครับมื่อนี้กับผมมารวมบุญรวมท่านกับฝ่ายคณะเจ้าภาพเอาขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยเร็ว ชื่นชอบผลงานเพลงไหนอยากฟังผลงานเพลงไหนขอมาได้เด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อกติกาง่ายๆครับขอ นำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าแม่หงลอยเวิน บ่าวพี่ชายสิตาย ย้อน อาจวดอาจารย์นักดนตรีจวด
มันเขาบ่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เออใส่อีกสามหนึ่ง เออ สำเนียงเววหวานน้ำตาลย้อยโยดเรียกความเร็วนะครับ มา ไกลจากถิ่นอีสาน ท่องเที่ยว รอเลี้ยวให้ใจเบิกบานร้อยสามสิบห้าครับคุณสมภารประธานให้มาแม่ก็ มาเจอน้องๆพูดจาแม่เนื้อ หลงเธอจะอยู่สมุทรสงครามสายน้ำแม่กองจะไปให้ลงแดนงามเปลี่ยนเมืองสายน้ำสามเวลา พลานำใจ อาโยพี่น้องโย เฮ้ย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  เดาอีแม่เดาอ๋อบัดนี้แอพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสมัยอีสานใดต้องกันใจไอ้สันละมาเจอมานางตาต่างลางเลียงลางพะเดินพูดไทยแล้วก็เขินยามมองอีนอกพระสองตาจ้องละมองตาพายาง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 ก็อยากอยู่ใส่ละน้ำเที่ยวล้อไปสองเข้าไปไปหลวงพ่อบ้านเลียมพอมาแก้มห่วมใจ พอเป็นว่านมาห่วมสวนนะพอระวังมือนะครับเด้อมาอีลามามามาเอาเตียบเร็ว อีโยงเป็นยงโยงก็จังหาไปละมือแห่งคิดไปลายคนท้อหัวใจเอ็นเอามาอยู่ไกลขอบคุณครับหน้าเขือย้ำใสฮึบหน้าเก่ากับหน้าเขือย้ำใสไอ้สมดังใจของอายแน่บอดขอบคุณยี่สิบบาทจาก หน้าเวทีนะครับไปมายี่สิบบาทขึ้นไปยี่สิบล้านเด้อเฮ้ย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 วอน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 รักน้องกับพี่ลสร้อยมอยสร้อยมอยน้ำตาหน่อยลวงโพนน้ำมันตาน้ำหล่นลีเลยลงลำเจ้าที่เออ อาเจ้าป๋าเจ้า มักผู้ใดก็เสี่ยวเสี่ยวเลยเด้อป๋าเด้อเอออากินผู้อยู่นี่เมื่อสี่ผู้อยู่เฮือนครับ สอยสอยเจ้าภาพฟังสอย นกแต่แต่ บินความปลายธงเด้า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  เมื่อนี้มีมือกองมากๆเมื่อนี้ เฮ้ย อามาผู้ใดเสียวเสียวเด้อป่าเด้ออยากเนี่ยอยากลุ่มอยากลองอยากจองไปซื้อขนมในห้างกระสังกระพอหนึ่งในล้านแสดงแก่ตาถึงมีพอสามสี่ห้าบ่เป็นปัญหาได้ได้เลยปัญหาบ่มีบ่มี
เมียเพลอ อายเปล่ามาปานสาเดอเดียวคนทั้งบ้านเป็นห่วง ในเสียงประกาศพี่ค่ะก่อนสิบอลซึนกันตอนในรอบที่เด็กนะฮะขออนุญาตนะใส่หนีใส่สินคุณแม่ครัวคนสวยสะก่อน อายำขี้ตมทาด้วยนะไปที่เด้อ ตัวไปว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ใน ยามเรานั่งข้างกันไอ้บอกคนจังบ้านจังได้เอางาบังหน้าแม่นบอก เราอยู่น้องบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอายแต่ยาน้องอายเด้อ หยุดนอกใจเธอ อีกใจอย่าเพ้อ ออกแวนต้องเสียงอยากฟังเสียงหัวใจของน้องอกใส่หัวบ้างไฟใจจุให้ไปอยู่ของใจของอายต้องหัวใจใจตั้งช้ำ น้องเจจำจำพอลืมรอยเออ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  เอาไอ้อวยไปทั้งสองปปลาวจะก่อยเนี่ยพี่แม่พูดตอนนี้เลยบอกค่ะ อาจารย์เพิ่มความเร็วให้กีฬาเลยค่ะ เฮ้ย โอเค ว่าเป็นสินค้าซื่อๆบอก ได้ยินเสียงดังตึ้มตึ้มเอ๊ะก็คือ อยากบรรเลง อาการเป็น
บ้านดองอีทีบังพบคนนี้อยู่หน้าเวทีเหมือนปีก่อนมาไอออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาผมสองมองแล้วรู้ว่าเจ้าคงบ่มา ฟังน้ำ หนีไปกำไปทำกันใส่ก็ไม่น้องบอกเฮาหนีไปกำไปทำกันใส่ก็ไม่น้องบอกเฮาเยี่ยมลมหนาวมันสะมันผลที่ไปสนอยู่ใส่ ทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดทับเที่ยวตามผับเพื่อชีวิต ไรหมอลำสาวแต่ในหัวใจระเกิม หัวใจไอ้ชนกินหัวแต่สาวฟังลำไผ่น้อยสิมาช่วยดำหัวใจหมอลำช้ำตรง เย็นลูกตองสายเขามองมองคุณเอาดีเย็นลูกตองสายตาเขามองมันมองคุณเอาดีหน้าเวทีไม่สาวค่อยมีแฟนแฟนโอ้เปิดหนังน้ำเห็นคนงามไอ้หนุ่มหมอลำจังมาโอ้ยออกแต่กะมูอยู่นออกว่าแฟนเอ้เพิ่นเออฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยรำพึงไรหมอลำคิดถึงสาวซึ้งที่เคยฟังผมจะไม่ไอ้เธอมาใจไม่โดนแล้วหัวบอกจะรอคำว่ากันจะไอ้เธอบอกดังๆท่านไอ้บ้างก็บอกแต่ได้สาวเป็นแฟนกันก็ห้องขัดดอกใจเธอรอ ยอมรับสาว่าหากอายสารภาพหัวใจจะมัวแต่เก็บอาการใจคนลุ้นมันลุ้นอยู่ทุกวันอยากได้ยินรักกันเพื่อสร้างทางฝันร่วมกันสองเฮา เว้า แต่นี่ก็คุ้มอัน เนี่ยยุบมาเป็นมาบังคับขอร้องเพลงนี้ นักเอ้ยขันมาน้องน้องเขาไอ้ขันตะเศร้าจนหอดคำขันตะเศร้าจนสอดใจ ยังทั้งเจ้าดันนายเอง บ่าวบ้านไกลเงินบลายมาขายลูกเขาเป็นวิสาเก่า ให้มายามเวลาว่างไปต่อนกเขาที่หัวนาได้เป็นสินค้าเลยมาขายนกเขาได้มาพบเจ้านกเขาอาย กันเลยข้าเลย เออมาแล้วมาแล้วมาดิ คิดซะว่าเป็นบรรยากาศอิ่มไส้หาดเด้อใหญ่เด้อ เออเอาตัวออกมากลางเสลดขีดตมหน่อยๆนึงไม่ต้องย่านมัน อาสานมาตามคำสั่งจองครับ คุณแม่ผู้ข้อแหงไหม อะไรบอก ฮะ นับกันบอกมันถือคนละบาทหนึ่งสองสามสี่ห้า ถือคนละเศร้าพอดี เออเอาถือคนละเศร้าพอดีบริหารเนาะ เดี๋ยวจะงานสั่น ไอมีจากบ้านนา มาน้องหวังประคองความรักให้สดใส หวังว่าน้องคนดีคงเห็นใจรู้ที่ว่าอายหากจนคนพอมี อายจะหาเงินทองมาขอแต่งถ้าออกแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วัน ที่มา ใส่อิสระ ตาสุดที่รักนอนลงตักจนนิ่งเฉยราตรีจนล่วงเลยจนประสางสว่างมารักภาพที่ลูกผมถึงนางยมยิ่งสงสารเห็นว่าน้องอ่านจากผูกนางช่างเพียงใจจึงแผงซ้อนขึ้นฟ้าบนไม่ขามีเมฆไหลเป็นบนโลกทะไดอกผาใบ มักน้ำรู เป็นพระพุทธไฟขาวสแลงเลี้ยงแต่ละเออตะมาเสียมาอายสบายทางเสียมาอายสบายทางนักมันโอรำหักสิกันหน่อยคนนั้นจะกระดกมักสิเป็นพี่สิเป็นกระตุกไอ้น้องในตุกตายนอนนอน